มาแล้วครับทุกคนสำหรับ Isuzu ที่ทุกคนรอคอยที่กำลังเป็นที่สงสัยกันอยู่ว่าใน สองพันยี่สิบห้า เนี้ยเขาจะทำเป็นเครื่องยนต์อะไรมากันแน่ บางคนก็บอกว่า สองจุดสอง นะครับ แล้ววันนี้ก็เป็น สองจุดสอง จริงๆนะครับทุกคนนะ โดยเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี ที่มาแทนตัวเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ครับ แต่ว่าเครื่อง สามพัน เนี่ยยังคงมีขายอยู่นะครับทุกคนนะ เครื่อง สองจุดสอง นะครับ จะให้แรงม้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าครับ แล้วก็แรงบิดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะฮะคุณผู้ชม ที่สำคัญนะครับ ในส่วนของเกียร์ธรรมดาเนี่ย ก็ยัง หก เกียร์เหมือนเดิม แต่เกียร์ออโต้เนี่ยจะเป็นเกียร์ออโต้แบบ แปด สปีดครับทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเราต้องลองดูกัน ต้องลองขับกันนะว่ามันจะนุ่มนวลขนาดไหนนะครับ จะมีความรู้สึกยังไงที่แตกต่างจากเครื่องยนต์เกียร์ออโต้ที่เป็น หก เกียร์ก่อนหน้านี้นะครับ นี่อย่างคันนี้นะครับ ก็เป็นเกรดตัว Z นะครับ ตัว Z เตี้ยที่โชว์อยู่ในงานนะครับทุกคน โดยถ้าเราดูจากด้านหน้าเนี่ยตัว สองพันยี่สิบห้า นะ เขาก็จะให้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้กระจังหน้าเป็น สอง สีครับ เป็นสีบรอนซ์ตัดสีเทา แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ ซึ่งถ้าเรามองกันจริงๆแล้วเนี่ย ถ้ามาจอดคู่กันเราไม่รู้เลยนะครับ ถ้ามองจากด้านหน้าในมุมนี้นะครับ ว่าตัวไหนเนี่ยคือ สองพันยี่สิบสี่ ตัวไหนคือ สองพันยี่สิบห้า เพราะอย่างที่เรารู้ครับ ในตัว สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเขาก็เพิ่งเปลี่ยนไฟหน้ามาได้แค่ หนึ่ง ปีเองเท่านั้น นะครับ ฉะนั้นใน สองพันยี่สิบห้า เนี้ยถ้าเราดูจากด้านหน้านะครับ เราจะเห็นได้เลยว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรกับด้านหน้าของตัวรถ นะครับ รวมไปถึงรังผึ้งแผงกระจังหน้าต่างๆ ถ้าดูนะครับ ก็จะเป็นรูปลักษณ์แบบเดิมนะครับ ซึ่งสวยอยู่แล้ว ฉะนั้นแสดงว่าในส่วนของด้านหน้าเนี่ย ก็จะใช้เป็นด้านหน้าตัวเดียวกับตัว สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เพียงแค่เปลี่ยนเครื่องยนต์เข้าไปใหม่เท่านั้นเองนะครับ เปลี่ยนจาก หนึ่งจุดเก้า ออกไปแล้วก็เอา สองจุดสอง เข้ามานะครับ นี่หน้าตาเหมือนเดิมครับ แต่เพิ่มเติมตรงสีตัวรถนะฮะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมเห็นนะครับว่าสีเทาตัวเนี้ยมันจะไม่เหมือนเทาแลมโบที่เราขายในตัว สองพันยี่สิบสี่ หรือไม่เหมือนสีบรอนซ์เงินนะครับ แต่สีเนี่ยจะออกไปทางคล้ายๆกับเจ้าตัว มิวเอ็กซ์ ที่เป็นสีเทาไอเกอร์ แต่จริงๆเขาก็ว่าคนละเฉดนะนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูตัวจริงที่แบบมาเจอแสงธรรมชาติ มาถ่ายรูปกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะต่างกันไปทางไหนแบบไหนยังไงนะครับ ดูตัวล้อครับคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นเกรดตัว Z เนาะ แน่นอนครับ ตัวล้อเนี่ยเขาจะเป็นโทนสี ทูโทน สีดำปัดเงาอยู่แล้วนะครับ แล้วดูลายก้านล้อแม็กนะครับ ซึ่งเป็นลายก้านเดียวกับตัว สองพันยี่สิบสี่ เลย นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวล้อแม็กนะครับ ในตัว Z เนี่ยก็จะให้แม็กขอบ สิบหก มาเหมือนอย่างคันในรูปนะครับ ให้แม็กขอบ สิบหก มานะ แล้วก็เป็นแม็กสี two-tone ส่วนตัวยางเนี่ยก็จะเป็นยางตัว Bridgestone นะครับ ที่เราใช้ไว้วางใจใช้กันอยู่แล้วนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ แล้วก็ตัวมือเปิดประตูเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งต้องบอกว่า pattern ในตัว สองพันยี่สิบสี่ มายังไงนะครับ สองพันยี่สิบห้า ก็ยังให้มาแบบนั้นเลยนะครับ ฉะนั้นต้องบอกว่าใครเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ออกตัว สองพันยี่สิบสี่ ไปเนี่ยถือว่ายังไม่ตกรุ่นนะนะครับ เพราะด้วยโฉมรถหน้าตารถนะครับ ก็จะมีความเหมือนกันนะครับ เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนแค่ในส่วนของตัวเครื่องยนต์เท่านั้นนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ต้องบอกว่าตัวไฟท้ายเนี่ยก็เป็นไฟท้ายของตัว สองพันยี่สิบสี่ ใช้ร่วมกันนะครับ ณ วันนี้นะ ถ้าใครเนี่ยอยากเบิกไฟท้ายใหม่นะครับ ก็เบิกของตัว สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เพราะ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ใช้ไฟท้ายเหมือนกันนะ ตัวถังรถถ้ามองดูจากด้านข้างนะครับ ตัวซุ้มลงซุ้มล้อต่างๆ ก็ยังคงเป็นดีไซน์เดียวกันนะครับ ไม่ได้มีจุดไหนที่เปลี่ยนกันเลยนะครับ กระจกไล่ฝ้านะครับ มีมาให้ไฟเบรกดวงที่สามมีนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้เซลต้นพยายามจะให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ ว่าจุดไหนเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนเนาะ แต่จากที่ผมดูจากสายตาดูจากในรูปที่กำลังบอกทุกท่านอยู่ตอนนี้ผมก็ว่าไม่เปลี่ยนนะอ่ะคุณผู้ชมลองพิจารณาดู ถ้าคิดเหมือนกันกับผมนะ คอมเมนต์มาหน่อยผมว่าไม่เปลี่ยนเลยนะครับ ตัวตรงระหว่างบานกระจกประตูหน้ากับประตูหลังเนี่ย ก็จะทำสีสติกเกอร์มันเหมือนเดิมนะครับ เป็นสีสติกเกอร์สีดำเพื่อให้เวลาติดฟิล์มรถแล้วเนี่ยดูเป็นกระจกบานเดียวกันทั้งหน้าแล้วหลังนะครับ อย่างที่เห็นในรูปเห็นไหมนะครับ นี่ก็ต้องบอกว่าให้รูปลักษณ์มาแบบเดิมจริงๆนะครับ ก็อาจจะนั่นแหละถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ก็คงเปลี่ยนเครื่องยนต์จริงๆนะครับสำหรับรอบนี้นะ ก็ได้ถือว่าโอเคแหละ ได้แรงม้าที่เยอะขึ้นกว่าเดิม แรงบิดที่เยอะขึ้นเนาะ แต่ก็เดี๋ยวเราต้องทดลองคันขับกันอีกทีหนึ่ง แต่เขาก็เคลมมาว่าเครื่อง สองจุดสอง เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ที่เร็วขึ้นและแรงขึ้นนะครับ อย่างที่เซลล์ต้นบอกไปนะครับ ในตัว สองจุดสอง ทุกคนเห็นไหม เขาจะเขียนอยู่ตรงสติกเกอร์ด้านหลังนะครับ ว่าเป็นกำกับเอาไว้ว่าเครื่อง อ่า รถคันนี้กี่ซีซีนะครับ เมื่อก่อนเนาะ ต้องบอกว่าในรถเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะมีแบบนี้มาตลอดนะครับ บางอันก็เป็น สองจุดห้า สามจุดศูนย์ แต่ต้องบอกว่าในที่ผ่านมาเนี่ยในเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เขาไม่ได้ติดคำว่า หนึ่งจุดเก้า นะครับ แต่ตอนนี้เขามาติดเป็น สองจุดสอง นะครับ ก็น่าจะติดเพื่อให้แยกประเภทรถได้ว่าอ่ะเมื่อจอดอยู่ข้างกันเนี่ยตัว หนึ่งจุดเก้า อ่ะมี body เดียวกันกับตัว สองจุดสอง เนี่ยก็จะได้แยกถูกว่ารถคันนี้คือ หนึ่งจุดเก้า รถคันนี้ดูคือ สองจุดสอง นะครับ แล้วก็มีติดโลโก้ นะครับเกรดรถกำกับเอาไว้นะครับ ตัวฝาท้ายนะครับ ความโค้งความนูนความเว้านะครับ ที่เป็นดีไซน์ของตัว สองพันยี่สิบสี่ ก็เอามาใช้ในตัว สองพันยี่สิบห้า นะครับ มือเปิดฝาท้ายเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังนะครับ เอาไว้เพื่อความสะดวกในเวลาที่ท่านถอยจอดนะครับ ถอยจอดตามที่ต่างๆ ก็จะได้ชัดเจนบันได กันชนท้ายนะครับ ก็ยังเป็นดีไซน์แบบเดิมนะครับสำหรับรุ่นตัว สองพันยี่สิบห้า นี้นะ ในส่วนของภายในนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญที่เราจะต้องรู้ว่าเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า แต่จากที่ดูนะเซลล์ต้นว่าภายในเหมือนกันเลยกับตัว สองพันยี่สิบสี่ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ของ พวงมาลัยนะครับ ลักษณะการทำโทนสีนะครับ เพราะว่าด้วยเกรดตัว Z เนี่ยเขาก็จะมีการทำโทนสีเนี่ยตัดสีบรอนซ์อยู่แล้วนะครับ อย่างรุ่นนี้เป็นเกรดตัว Z เห็นไหมปุ่มตรงพวงมาลัยด้านขวา ก็จะมี cruise control มาให้นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เป็นหน้าจอ เจ็ด นิ้วในรุ่นเกรดตัว Z ขึ้นไปนะครับ สองพันยี่สิบห้า ก็ยังคงทำมาให้แบบเดิมนะครับ ระบบเกียร์นะครับ อย่างหัวเกียร์เนี่ย ถ้าสังเกตนะครับ ก็จะเป็นที่เราคุ้นเคยอยู่แล้ว ซึ่งเป็นการทำโทนสีในตัว สองพันยี่สิบสี่ แอร์ปุ่มหมุนหน้าจอเครื่องเล่นนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าณวันนี้นะครับ ถ้าใครนะครับ สนใจรถนะครับ ก็ให้มองไปที่กำลังเครื่องยนต์เป็นหลักละกัน เพราะว่าด้วยบอดี้รถนะครับ ไม่ได้แตกต่างกันเลย แล้วก็อาจจะมีตรงสีเทาตัวเนี้ย ที่เซลล์ต้นพาดูรูปตั้งแต่ต้นเนี่ยครับ ที่เป็น สีใหม่ของเขานะครับ แต่ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าตัวจริงตอนที่โดนแดดธรรมชาติแล้วจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับ